ส่องไฟกันขึ้นมานะคะ เพราะว่ามืดนะคะ ไปค่ะ อึ๊บ เดินทางต่อไป
เนี่ยควันออกปาก
ไหนดูดิหันมาคันออกปากให้หน่อย อู้ เต็มเต็มค่ะ ครอบช่วยพ่อกางเต็นท์นะคะ
เลย ครั้งแรก เมื่อวานผมไปนอนอยู่ทาง ไรตรง ครับ ยังผมยังไม่เคยไป
ด้านนี้จะเป็นเพื่อนๆกางเต็นท์นะคะ ที่มาร่วมกางเต็นท์ด้วยกันค่ะทุกคน บรรยากาศตอน6:20 นค่ะทุกคน คอมกำลังช่วยพ่อกางด้วยนะคะ สองลูกชายนะคะ
อะไร
ตรงไหนอะคะ ไปทางไหนอะคะ
จะล่วงเลยย่านชุมชนทางนี้ไปประมาณสัก1 กิโลเมตร
เราต้องเดินลงไปเองเหรอคะ
เปล่าครับมันจะมีรถโดยสารที่จะมี
จะมีจุ ดมารับอะเหรอคะ
อ๋อเขาจะวิ่งวนตลอด
อ๋อ เราก็อยู่ตรงนี้ได้ว่าเราจะไปด้วย
อยู่ตรงนี้ มันจะมีรถที่จะมีกันข้าง
ค่ะ อย่างนี้
ค่าโดยสารรู้สึกว่าจะ
คนละ 40 บาท
คนละ40 บาท ขึ้น
ไปกลับ ไปกลับก็80ต่อคน
ลงก็8
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าส่ง
เลย10 โมงเช้า
เขาจะอนุญาตให้รถส่วนตัวขึ้นไป
ลมแรงลมแรง
อ๋อ
แต่ถ้าช่วงเช้านี่เขาจะมีรถชมรมของเขา
อ๋อจ้ะจ้ะ
เป็นของท้องถิ่นนี่แหละ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ว่าของพวกผมนี่คือจะไม่ได้ไป ร่วมอะไรตรงนั้น
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุดบริการของกรมทาง
จ้ะขอบคุณค่ะ กินจิ้มจุ่มนะคะ ที่ดอยชี้ฟ้าค่ะ หมูที่เราเตรียมมานะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกนะคะ ทุกคนเทน้ำลงไปค่ะ จะทำน้ำซุปนะคะ แต่วันนี้ลืมเอาคนอมาก็กินน้ำต้มใสนี่แหละค่ะ
เลยอ่ะ
คนอมีโจ๊กค่ะ มาม่า นี่เลยมาม่า นี่คือที่เราเตรียมมานะคะ ทุกคน เตรียมมาไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่านะ
มีไข่
ห่อนี้ไม่ให้ใคร
นี่นะคะ ที่ว่าเราจะกินด้วยกันนะคะ
หมูกระทะเขามีไข่อยู่
แล้วก็นี่ค่ะ นี่คือผลไม้นะคะ ที่ซื้อมาจากดอยตุงค่ะ แววน้อยชอบมากนะคะ แต่พี่ชาติพาเรียก ผลไม้หมักโคบเฮบ
ค้างเลย
ติด เปิด
เดี๋ยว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 
อ้าว ติดไว้ อันนี้ปิดแล้วค่ะทุกคน
สาม
ใช้แก้วนี้หั่นเอาไว้ใส่น้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าลืมเอามาค่ะทุกคน
สาม
น้ำจิ้มซุกี้นะคะ ทำสองฝั่งค่ะ แล้วดูนี่นะคะทุกคน นี่เราใช้ เครื่องปรุงมาม่านะคะ ปรุงไปเลยเพื่อที่จะทำ ซุกี้เอ้ยไม่ใช่ทำอะไรนะ หมูจุ่มหมูจุ่ม นี่นะคะ หมูของเรา เดี๋ยวเราใส่ผักลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเน้นผักค่ะ แล้วก็เน้นเส้นนะคะ ทุกคน
สาม
ดูผักค่ะทุกคนจะลงไปในหม้อนี้นะคะ
สาม
แล้วเรามีข้าวหลามด้วยค่ะทุกคน
สาม
สไลด์ผักค่ะ สไลด์ผัก ชอบกินผักนะคะ
สาม
ผักกวางตุ้งดอกค่ะ อ้าว ใส่มาม่าลงไปค่ะ ลูกสาวนะคะ เป็นคนจัดแจงนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีนะคะ เรา เผลอใส่พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะทุกคน เสบียงพร้อมกินง่ายๆจ้า
ก็ช่วยหน่อยสิ
จุ่มลงไปเลยจ้า เปิดลงไป อุปกรณ์เครื่องดื่มค่ะทุกคน จุดบริการเช็คอินนะคะ จุดกางเต็นท์ของภูชี้ฟ้าค่ะ หน่วยบำรุงทางนะคะ ด้านนี้จะเป็นเต็นท์ของครอบครัวแววน้อยนะคะ วันนี้มากัน5คนนะคะ ขาดแม่นวยคนเดียวนะคะ ที่แม่นวยไม่ได้มานะคะ ทุกคน เต็นท์นี้นอนได้6-8 คนเลยนะคะ มากิน หมูจุ่มมาม่าจุ่มทุกอย่างจุ่มด้วยกันค่ะทุกคนกินแบบง่ายๆ รับบรรยากาศเย็นสดชื่นค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยเสียงพลุค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนเช้าเราจะขึ้นไปบนภูจุดสูงสุดของภูชี้ฟ้านะคะ จุดพลุค่ะ เพื่อนๆที่กางเต็นท์ด้วยกันค่ะ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ด้านนี้นะคะ เจ้าหน้าที่พ่อ ยังเตรียมอะไรไม่เสร็จเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ
รอละ
มาค่ะทุกคน มาแล้ว10 บาท เดือดเดือดเลย เดือดสุดๆ วิว
นี่อาหารญี่ปุ่นครับ ภูชี้ฟ้านะจ๊ะ ถึงแล้วนะจ๊ะ
อืม
แค่พื้นที่ก็พอนอนกันได้นะ
ใช่ครับ ยากหน่อย
มันไม่มีร้าน
ถึงแล้วค่ะลานจอดรถ
เต็มเลยครับแทบจะเบียดเสียดเลย
นะ
โอ้ต้องเดินไปอีกใช่ไหม
ใช่ครับที่เดินขึ้นอีก
ขนาดแต่เช้าคนยังเยอะเลย
บริยารับส่งนะครับบริยาส่งตัวนี้นะครับตรวจสอบ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคน ตอนนี้คนยังน้อยอยู่นะคะ เพราะเรามาถึงเร็วนะคะ ไปค่ะขึ้นไปค่ะ
เตรียมไฟสองทางด้วยนะครับข้างบนยังมืดนะครับ
จะเป็นต้องใช้มากเลยนะครับไฟฉายนะครับ
ครับมันจะสว่าง
ตอนนี้ทางกำลังมืดนะคะ ทุกคน ฮะ เออจ้ะจ้ะ เดินตามหลังอยู่ จับไว้นะลูก จับแม่เหรอคะ ไปช่วงกลางคืนนะคะ น้องวิวลองลื่นนะคะ มือ มืดมืด นู่นคือด้านล่างนะคะ ไปค่ะ ขึ้นไปประมาณ800 เมตรค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งนะคะตอนนี้ ใช้ไฟนำทาง
มันจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้แม่
มีการแซงคิว แซงคิวแล้ว
สดชื่น
เดินขึ้นเขานะคะ มาราธอน มาราธอน
ลูกเราสองคนแต่ตัวปี
เดินขึ้นเขา มาราธอนขึ้นภูชี้ฟ้า เพื่อที่จะไปชมวิวที่สวยที่สุด ไปพร้อมกันกับแววน้อยนะคะ ตอนนี้ลูกสาวกำลังนำหน้าค่ะ ลูกสาววิวนำหน้าไปแล้วนะคะ มีการละเล่นด้วยค่ะข้างหน้า ตื่นแต่เช้าเลย เป็นเด็กๆนะคะ เห็นไหมน้องเดินขึ้นมาลูก
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมาโอ้ย นาโรนี่ก็ใส่เพื่อนอามา ในช่วงเวลาที่ต้องคอย ใจสักคน เพราะเอาแค่ลองมา
เหลืออีก600 เมตรนะคะทุกคน ขอโทษค่ะ มืดมากนะคะเพราะว่า แมวน้อยและครอบครัว มาตอนกลางคืนค่ะ ฟ้ายังไม่สางนะคะ ตอนนี้ตี 5แล้วค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4:30เพื่อที่จะขึ้นรถรับส่ง ขอ ชุมชนขึ้นมานะคะ ตอนนี้ แมวน้อยก็ หอบแล้วค่ะ แต่ก็มีความสุขในการเดินทางนะคะ ลูกสาว ไหนลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่หันหน้ามาสิคะ โอ้ค่ะค่ะ ไปค่อยๆค่อยๆเดินไปกับแม่นะคะ อันนั้น พี่คอมนะคะ ลูกชายกลาง เสื้อเหลือง ส่วนพ่อกับพี่คอมขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอด้านบนเลยนะคะทุกคน เหนื่อยก็พักตรงนี้ได้นะคะ บริเวณนี้นะคะอ้าวลูกสาวนั่งพักแล้ว ลูกสาวนั่งพักอยู่พ่อ ลูกสาว พ่อพี่คอมพี่คอมเดินไปแล้ว กำลังถ่ายรูป เด็กๆอยู่นะคะทุกคน
เอาแครอทมาฝากนี่ ลาลาลาเอาเลยเอาลาเลย
จากแม่จากแล้วชาวดอย ดอยน้อยน้อยนา ตา กา มาโรงเรียนก็มา
หายเหนื่อยแล้ว
ตั้งแต่เช้า
เดินต่อไปค่ะทุกคน เหลืออีก400 เมตรนะคะ ถึงจะ จุดชมวิวนะคะ เดินต่อไปค่ะ หนาวมากค่ะ ลูกสาวนำหน้านะคะ ตามมาค่ะ นี่คือเส้นทางนะคะ ระวังลื่นนะคะ เกาะไต่ขึ้นไปค่ะ
ไปอยู่ข้างหลัง
สมกับภูชี้ฟ้าจริงๆค่ะ
ก่อน
มาน้องวิวลูก มีการ จูงมือกันขึ้นมาแล้วนะคะ
แม่ทางลัด
ทำไมอ่ะ ไป อ๋อ ใส่รองเท้าดีๆค่ะ อ่ะระวังลื่นค่ะ ใส่ดีๆนะคะ มีการปีน ถ้าใส่ผ้าใบมาจะมีการ เดินทางสะดวกกว่านี้นะคะ ถ้าใครใส่รองเท้า แตะมานี่จะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าเดินทางกลางคืนแล้วมันลื่นนะคะทุกคน ตอนนี้พ่อ พี่คอปน่าจะถึงด้านบนแล้วนะคะ สภาพลูกสาวนะคะ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวจะถึงแล้ว นั่งโขดหินแล้วค่ะ ส่องไฟกันขึ้นมานะคะ เพราะว่ามืดนะคะ ไปค่ะอึ๊บ เดินทางต่อไป เส้นทางการเดินขึ้นเขา
เหงื่อแตกแล้วอะ
จุดชมวิวเหลืออีก200 เมตรค่ะ
จะบอกว่าตรงนั้น
ยังค่ะ อีกนิดนึงหนึ่งตรงนู้น แสงไฟนั่นคือคนกำลังขึ้นมานะคะทุกคน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น จุดกางเต็นท์และรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าผา ทางนี้เดินลงไปได้นะคะ แต่อันตรายมาก ชันมากค่ะ จะเห็นไฟดวงหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่เราจะมีการขึ้นไปอีกจุดหนึ่งคือด้านบนนู้นนะคะ จะมีหน้าผาอยู่ข้างบนนู้นนะคะ นี่ค่ะ ไปต่อค่ะลูกสาว อัจจ่าแล้ว สู้ไหมคะ <laughs> ค่อยๆเดินค่ะ แม่ก็ชอบผจญภัยนะคะ ลูกก็ต้องผจญภัยด้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็นโขดหิน โขดหินนะคะ นั่งรอได้ ถ้าแม่นวยมาแม่นวยก็ขึ้นไม่ได้นะวิว <laughs> แม่นวยต้องรอเราข้างนอก
อยู่ข้างล่าง
เออ ต้องรอข้างล่าง ฮะ ใช่ ใกล้ถึงแล้ว
แม่ควันออกปาก
ไหนดูดิ หันมา หันมาควันออกปากให้หน่อย อู้ เต็มเต็มค่ะ ด้านนี้ก็เป็นหน้าผาสูงชันนะคะ ถ้าตอนเช้านี่จะมองชัดเจนกว่านี้ค่ะ นั่งพักค่ะทุกคน
อ๋อมีบันได
มีบันไดดินนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ลื่นนะคะ ก็จะมีบันไดดินให้ ต้องเปิดแฟลชหรือส่องไฟฉายขึ้นมานะคะ ไม่งั้นจะมองไม่เห็นทางเลยนะคะ ณ เวลานี้ เหนื่อยก็พักนะคะ แสงไฟนะคะ เป็นไฟฉายกำลังส่องขึ้นมาค่ะ ควันออกปากเลยค่ะ ตอนนี้เย็นมาก อยู่เป็นเพื่อนลูกสาวค่ะ <laughs> ลูกชายถึงแล้ว ถ้าฝนตกตรงนี้น่าจะลื่นมากนะคะ ตอนนี้รอกันเป็นแถวเลยนะคะ ตรงนี้เขตอันตรายนะคะ ห้ามเลยจุดที่กั้นไปนะคะทุกคน ช่วงนี้กำลังรอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ได้ดูหมอก นั่งรอกันเป็นแถวเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะ บรรยากาศดีค่ะ
เสื้อสีเหลือง
ที่จริงถ้า
อุ้ยเห็นหมอกแล้วแต่ว่าในกล้องไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวรอสว่างกว่านี้ก่อน ยิ้มค่ะ